สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง TongDaDeen Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราได้รับภารกิจนะครับมาเดินระบบไฟนะครับบ้านพี่ชายนะครับที่รู้จักกันนะครับก็พอดีแก ทำบ้านเล็กนะครับหลังน้อยไว้นั่ง เล่นชมวิวชิลๆนะครับก็ ห้องก็จะประมาณ3 คูณ 4 เมตรนะครับก็เป็นห้องเดียวนะครับข้างหน้าก็จะเป็น ลาน ข้างนอกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการติดตั้ง เอาที่เราใช้ก็จะมีเนี่ยครับ อุปกรณ์ที่แกเตรียมไว้ให้ ก็จะมีเป็น ตู้คอนซูเมอร์นะครับ circuit 6ช่องนะครับ แล้วก็พวกปลั๊กบล็อกนะครับ ปลั๊กสวิตช์เต้ารับ เต้าเสียบนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะติดอยู่ประมาณสัก9จุดนะครับแล้วก็จะมีสายไฟนะครับเป็นเบอร์1x2.5 THW นะครับ นี่เป็นสายกาว นี้เป็นสาย ลายนะครับผมใช้เป็นสีฟ้า สาย neutral ใช้เป็นสีเทานะครับสายเบอร์1x2.5 THW นะครับ แล้วก็แกก็จะเดินเป็น ใช้เป็นรางนะครับแกไม่ได้ยึดเป็นท่อหรือว่าตีจิ๊บนะครับ ใช้เป็นราง ปิดฝานะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราจะยึดกับแผ่นยิปซัมนะครับตัวแผ่นยิปซัมนี้นะครับมันจะ บอบบางหน่อยนะครับ เวลาเราเจาะยึดนะครับมันก็จะทำให้ถ้าเกิดเราหมุนเกลียวแรงกันไปนะครับมันจะทำให้เกลียว ยึดกับตัวนี้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเราก็เลยต้อง เจาะน็อตยึดทีหน่อยนะครับ ถ้าเจาะห่างกลัวมันนานๆไปกลัวมันจะ หลุดนะครับ ก็ประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับ รางตัวนี้ยาว2 เมตร นะครับ ก็เราก็ ยึด ตัวนี้ยึด ตู้คอนซูเมอร์ไว้ตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยึดกับเหล็กนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็ ไปฝั่งโน้นไปหลอดไฟปลั๊กฝั่งนี้ หลอดไฟก็ปลั๊กเหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้ผมก็เตรียมงานไว้บ้างแล้วนะครับ ก็รางก็เจาะไว้หมดแล้วก็ใส่น็อตไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามา ทำการยึดรางกับเพดานกันนะครับ โอเค ไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ นี้เราจะยึดฝั่งนี้กันก่อนนะครับ ฝ้ายิปซัมมันจะทำงานยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ความแข็งแรงมันจะน้อยกว่าพวกไม้ เชอร่าไม้อัดหรือปูนนะครับ โอเค เราจะค่อยๆยึดนะครับ ถ้า เรา ถูสว่านยึดแรงนะครับ เกลียวมันก็ จะไปปั่นตัว แผ่นยิปซัมนะครับทำให้เกาะไม่อยู่นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูว่า เราใช้อะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีตู้คอนซูเมอร์ยูนิตนะครับ เป็นรุ่น LE6 นะครับ ขนาด 50 แอมป์ ก็จะเป็นลูกสกิด 6 ช่องย่อยนะครับ ตัว main เขาก็จะ 50 แอมป์ แล้วก็ลูกย่อยก็จะมี 32 แอมป์ 2 ลูก 20 แอมป์ 2 ลูก 16 แอมป์ 1 ลูก แล้วก็ 10 แอมป์ 1 ลูกนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกไปใช้งานอะไรบ้าง ก็จะมี32 จะเป็นพวกปลั๊กอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็นแอร์นะครับ แล้วก็ 10 แอมป์ก็จะเป็นพวกสวิตช์หรือ 16 ก็ได้นะครับ แล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้ เราก็ต้องดูว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเขาใช้เยอะขนาดไหนนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ารางเรายังเดินไม่ได้ ทีแรกเราติดรางไปแล้วนะครับ พอดีพี่เขามาบอกว่าจะเดินติดบัวนะครับ ก็เลยต้องถอดออก เราก็เลยติดแค่อุปกรณ์ไว้ก่อน ก็จะมี นี่นะครับ เป็น สวิตช์ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ในห้องน้ำก็จะมีติด เป็นพัดลมดูดอากาศนะครับ ห้องน้ำจะ ต่ำหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเดินสาย มานะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟอยู่ฝั่งนี้นะฮะ นี่นะครับ หลอดไฟเราจะเอาไว้มุมนี้แล้ว เพราะว่าห้องน้ำมันต่ำนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนข้างนอกก็จะมี สวิตช์ไฟห้องน้ำ อันนี้เป็นปลั๊กหัวเตียงนะครับ แล้วก็จะมีปลั๊กอยู่ตรงมุมนี้ทีนึง อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟห้องโถงนะครับ ก็คือจะควบคุมหลอดตัวนี้นะครับ ติดแล้วสวยเลยนะครับ ก็จะมีปลั๊กมุมนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนข้างนอก นะครับ ก็จะมี สวิตช์กับปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างนอกก็จะติดอยู่2หลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปลั๊กกับสวิตช์ควบคุมตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งานสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้านะครับ มาติดตามกันต่อนะครับว่า เราจะทำไปถึงไหนกันต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องTongDaDeen Channel กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ และก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ